มันเหี่ยว
อยู่แล้ว
โอ้ยมีคนแอบเบิ้งหลายๆแม่
เป็นห่วงจะได้เหี่ยวอย่างเดียวเลยล่ะ
เอายังเอายัง
เอาเลย
เอายังไม่ได้เอาอีกเหรอ
ถ่ายไป
สวัสดีครับท่านผู้ชมมาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับ สิ่งที่รอคอยนะครับ นี่ ส่งมาจากสำนักงานใหญ่ YouTube นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ เอาเก็บตรงไหนนี่ คุณอย่าเดินเข้ามาสิครับหน้าผมเหี่ยว อยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดู
โฟกัสของไง
ไม่ต้องโฟกัสอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้ผมแกะก่อนดี
หนูจะลงดิบๆอย่างนี้ได้ไหมเนี่ย
ได้สนุกสนาน
ก็
ก็ คือนะครับ ถอยไปประมาณ3 เมตร ถ้ามาถ่ายหน้าผมเหี่ยวอย่าไปลงช่องนะครับ <laughs> ว่าจะไปร้อยใหม่อยู่ก็บอกเอาต้องล้านหนึ่ง ก็เลย
ตัดอีก
ไม่ไปครับ นี่ไง เดี๋ยวดูข้างในครับหน้าตาเป็นยัง้ไงนะครับ
โอ ยตื่นเต้นจังเลยค่ะ
ลุ้นครับลุ้น
เป็นโล่อะไรคะ
ก็ยังไม่รู้นะครับเขาส่งมานะครับ จาก YouTube นะครับโอ้ย
ดันมา
อันนี้ทำขนมจีนแล้วก็หมูปิ้งกุ้งย่างนะคะ ฉลองฉลองค่ะ
จะลอง
รับโล่
โอ้ เป็นอย่างนี้นี่เองเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นกับเชฟยันค่ะ
ท่านผู้ชมอุ้ ยสวยงามมากครับ อุ้ยมีกระจกด้วยครับท่านผู้ชม นี่
ว้าว
ครับท่านผู้ชมดูนะครับ เชฟยันมาแล้วนะครับเชฟยันมาแล้วเห็นไหมตรงเสือด้านล่างอย่าส่องหน้าผมนะ จบตรงนี้ก็พอ โอ
เชฟยันแหละมาส่องห้น้าพวกหนูเนี่ย
นี่ครับโล่เงินนะครับจาก YouTube นะครับ ใครที่อยู่ในนี้นะครับ หนึ่งในนี้นะครับต้องขอขอบคุณมากมายนะครับที่เข้ามาเป็นหนึ่งในนี้นะครับก็อันนี้ก็ ราคาก็ อาจจะไม่สูงเท่าไหร่นะครับแต่ของมีคุณค่ามากครับคุณค่าทางใจมากๆนะครับ หนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับที่ถึงแสน subscribe ถึงจะได้ของแบบนี้จาก YouTube นะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับพูดไม่ถูกเลยสั่น นี
ขอบคุณท่าน่ผู้ชมมากนะคะ
ครับนี่ครับ
ที่ติดตามเชฟยันแล้วก็ช่องเครือข่ายด้วยดีเสมอมาค่ะ
ครับครับ ก็อย่าลืมมาดันดากช่องเครือข่ายเรานะครับให้ถึงแสน subscribe แล้วก็จะได้แบบนี้นะครับจาก YouTube นะครับ
ขนลุกเลย
คนลุกเลย
พูดว่าดันด่าขนลุก
ก็ช่วยกันดันกันไปนะครับในเครือข่ายมาแล้วมาแล้วของเรานะครับก็จะได้โล่แบบนี้นะครับจาก YouTube นะครับ วันนี้ต้องฉลองครับฉลองขอบคุณมากครับอย่าลืมนะครับ
ดีใจด้วยค่ะดีใจกับเชฟยันด้วยนะคะ
วันที่ตารางที่17เนาะเราจะ ถูกหวยไปด้วยกันนะครับขอบคุณมากนะครับ ทุกคนนะครับอยู่ในนี้ เป็นหนึ่งดวงใจของเชฟยันอยู่ในนี้ครับแสนรู้สึกตอนนี้160,000กว่านะครับ <laughs> โอ้ดีใจ
ปาตา
โอ
I love you.
้
อย่าลืมมากินอาหารร้านเชฟยันนะครับดูแต่โล่นี่เชฟยันนะครับมากินอาหารได้นะครับ
นี่เมนูค่ะเมนู
ครับ เรารับสอนทำอาหารเลยครับแล้วก็ขายอาหารอิตาเลียนนะครับพิซซ่าสปาเกตตี้ซุปสลัดสเต็กอยู่ใน นี่นะครับ แค่นี้นะครับสวัสดีบ๊ายบายปุ๊นปุ๊น
โอ้ยยินดีด้วยนะคะ
เอาคุณน่าจะมาตั้งนานนี่โอ้นี่
ดิฉันรอให้คุณพูดจบก่อนสิยินดีด้วยนะคะ
อ๋อนี่ครับ ขอบคุณพระคุณมากครับคุณอ่านว่าไงเนี่ย
ที่คุณได้โล่ อันทรงเกียรตินี้ เชฟยันมาแล้ว
ครับผมก็มาตั้งนานแล้วเนี่ย
ค่ะแสดงความยินดีด้วยค่ะ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับคุณดูช่องผมหรือเปล่า
ขอบคุณมากนะคะ
ดูค่ะดู
อ๋ออันนี้ก็ดู
FC เหนียวแน่น FC เหนียวแน่น
ครับ เขาดูช่องผมอยู่นะครับแต่ว่าคุณดูโฆษณาหรือเปล่าเนี่ย
โฆษณาก็ดูมั่งไม่ดูมั่ง
<laughs> เขาไม่ให้โกหกใช่ไหมเพิ่งไปทำบุญมา
ใช่ ดูจบมั่งไม่จบมั่ง
อ๋อส่วนมากจะกดข้ามใช่ไหม ก็ไม่เป็นไรครับดูมั่งไม่ดูมั่งก็ไม่เป็นไรครับแต่ก็อันนี้ก็คือหนึ่งในนี้นะครับเป็น FC นะครับแล้วก็ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมก็เป็นหนึ่งในนี้นะครับ เอาไปแลกขนมไข่ที่เยี่ยมไม่ได้แต่ว่ามีคุณค่าทางจิตใจมากนะครับขอบคุณครับสวัสดีบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
นี่ไงใบอวยพรที่หนูพูดถึงเป็นมาซิโอ